ขอเสียงปรบมือต้อนรับและเป็นกำลังใจให้กับลูกหลานพี่น้องชาวตำบลชาวอำเภอเขาชัยสนด้วยค่ะ ค่ะวันนี้ขบวนพาเหรดนะคะในนามของอำเภอเขาชัยสนนำโดยนายบำเหน็จบินรีมนายอำเภอเขาชัยสน อีกทั้งฝ่ายปกครองท้องที่ฝ่ายบริหารสถานศึกษาในอำเภอเขาชัยสน มอบหมายและเป็นเกียรติให้โรงเรียนเขาชัยสนภายใต้การนำของท่านผู้อำนวยการมณีเรืองแก้วเป็นตัวแทนทูตวัฒนธรรมทางการกีฬานำอำเภอเขาชัยสนเพื่อรักษาสืบทอดประเพณีและมหกรรมการแข่งขันกีฬากรีฑานักเรียนนักศึกษาและประชาชนจังหวัดพัทลุงครั้งที่ หกสิบแปด ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ วันนี้นะคะชาวอำเภอเขาชัยสนที่ได้ร่วมแสดงความสามารถและสืบทอดกิจกรรมอันยิ่งใหญ่ ประกอบด้วย เชิญป้ายอำเภอเขาชัยสนนางสาวพัชรีพรหมณี นางสาวราหมวนเก ภาย การนำ ผู้เชิญธงอำเภอเขาชัยสน นายพัชรพงศ์ ผู้เชิญป้ายเทศบาลตำบลเขาชัยสน นางสาวอิรัญญาแท้จัน ภายใต้การนำของท่านนายกสมบูรณ์เหล่าทองนายกเทศมนตรีตำบลเขาชัยสน ผู้เชิญป้ายเทศบาลตำบลจองถนน นางสาวอมินราแก้วแร่ภายใต้การของนายพิญโยขวัญเซงนายกเทศมนตรีตำบลจองถนน ผู้เชิญป้ายเทศบาลตำบลโคกม่วง นางสาวสริตาจันเสนะ ภายใต้การนำของท่านนายกวิสิตชูสงฆ์นายกเทศมนตรีตำบลโคกม่วง ผู้เชิญป้ายองค์การบริหารส่วนตำบลควนขนุน นางสาวชนทิชาสุขมิ่งภายใต้การนำของท่านนายกวินัยมสิกเจริญนายกองค์การบริหารส่วนตำบลควนขนุน ผู้ถือป้ายองค์การบริหารส่วนตำบลเขาชัยสน นางสาวนิจารีหนูโม ภายใต้การนำของท่านนายกนิพันธ์เมืองหงนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเขาชัยสน และผู้เชิญป้ายองค์การบริหารตำบลหานโพ นางสาวปริศนาอารีรัตน์ภายใต้การนำของท่านนายกเทพชัยคงมีนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหานโพ
โรงเรียนเขาชัยสน นายอัธวิทย์สมบัติมาก นายสรันเพชรสัจจะ ผู้เชิญตราประจำโรงเรียนเขาชัยสน นางสาวธนวรรณหนูชู ผู้ถือธงโรงเรียนเขาชัยสน นายปรเมศประทุมสุวรรณ นายจิตตาหนูช่วย นายอัครวิทย์ทองพิมพ์ และนายสนั่นช่วยเล็ก รายชื่อคทากรประกอบด้วย นายจิรยุทธ์จันแก้ว นายวัชราวุฒิศรีทวี นายอดิศรหนูชู นายนนทวัฒน์อักษรชู นายจิตธิวัฒน์แก้วภักดี นายเหมันเสนประดิษฐ์ นายกิตินันท์สุขสวัสดิ์ นายนฤบดินทร์รัตนพิรม นายสราวุฒิจินดาใส นางสาวกฤษนันท์จันดำ นางสาวชุติมนต์สมคิด นางสาวจิรพัฒน์สอนรักราม นางสาวปีวราหนูพิชัย นางสาวสุภัสราคงสม นางสาวปริชาติจริยะ และนางสาวรุตรวีไพศาลค่ะ
พิธีเทิดพระเกียรติรัชกาลที่สิบเนื่องในมหามงคลพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่องค์สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูลทรงครองราชสมบัติเป็นพระเจ้าอยู่หัวแห่งแผ่นดินสยาม เป็นรัชกาลที่สิบแห่งราชวงศ์จักรี ข้าพระพุทธเจ้า ชาวอำเภอเขาชัย ขอน้อมใจในกิจกรรมเทิดพระเกียรติด้วยความจงรักภักดี ขอให้พระองค์ พระชนม์ยิ่งยืนนาน ด้วยผลงานและความดี สมศักดิ์ศรีรางวัลพระราชทาน พิธี ห้าสิบ ปีที่ดีเด่น จนเป็นโรงเรียนเขาชัยสนมาทุกวันนี้ ผลงานดีเด่นโรงเรียนเขาชัยสน รางวัลนักเรียนพระราชทานมัธยมศึกษาตอนปลาย มัธยมศึกษาขนาดกลาง รางวัลโรงเรียนดีเด่น วัฒนธรรม ด้านดนตรีไทยและดนตรีพื้นบ้าน รางวัลนักเรียน รางวัลพระราชทาน มัธยมศึกษาตอนต้น โรงเรียนขนาดกลาง และรางวัลทางด้านการกีฬา ระดับจังหวัด ระดับภาค ระดับประเทศ รวมถึงระดับนานาชาติ
ของดีของอำเภอเขาชัยสน วัดเขียนบางแก้ว เมืองแห่งประวัติศาสตร์ เป็นสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจ และขวัญกำลังใจของชาวพัทลุงมานาน ในวันมาฆบูชาทุกปี ชาวเขาชัยสนจะจัดพิธีกรรมแห่ผ้าพระโบสถ์ห่มองค์พระธาตุวัดเขียนบางแก้ว ผ้าพระโบสถ์ที่นำมาในวันนี้นะคะ เป็นศิลปะแห่งจิตรกรรมค่ะ เกิดขึ้นโดยจิตรกรน้อยๆ ของโรงเรียนเขาชัยสนเรานี่เองค่ะ สถานที่ท่องเที่ยวสำคัญอีกที่หนึ่งสำหรับเขาชัยสนขาดไปไม่ได้เลยนะคะ ธารน้ำร้อน ธารน้ำเย็น สวยเด่นเพียบพร้อมการรองรับ พร้อมสับทุกมิติที่สดใส
ไกลต้อยลงมาเลยกูกูเก็บไม่มัด
ธารน้ำเย็นเช่นกันเรามั่นใจ พราววิไลเลิศล้ำในถ้ำธาร สวยสวยสวยตรึงตรึงตายิ่งกว่าจิตรกรมาวาดไว้ ร่วมสัมผัสธรรมชาติที่น่าใจ อุ่นถิ่นไทยเวิ้งวังกลางถ้ำธาร
อย่าบังกอง
ครับเดี๋ยวเราจะได้ชมการแสดงของ เอ เอส Marching Band นะครับพร้อมคณากรหลากหลายไม้นะครับ ของโรงเรียนเขาชัยสนนะครับวันนี้เป็นตัวแทนอำเภอเขาชัยสน และนี่คือความยิ่งใหญ่อลังการนะครับของ อำเภอเขาชัยสนโดยโรงเรียนเขาชัยสน
กุ๊กไก่กุ๊กไก่ ไล่ไล่กันเลยไปโรงเรียนไม่ต้องดังไม่ต้องดัง
เอ เอส Marching Band นะครับเป็นวงโยธวาทิตของโรงเรียนเขาชัยสน ซึ่งภายใต้การอำนวยการของท่านผู้อำนวยการมณีเรืองแก้ว เสียงปรบมือเป็นกำลังใครับ ขอบคุณพี่น้องนะครับท่านไม่รับเข้าไปในเขตสีน้ำเงินนะครับขอบคุณมากมากเลยนะครับน่ารักจริงๆพี่น้องชาวพัทลุงเรานะครับ ทางตำรวจพัทลุงจะอำนวยความสะดวกให้ท่านชมและเชียร์กันอย่างมีความสุข หนึ่งปีเรามีให้ชมปีมีให้ดูกันปีละครั้งนะครับ กีฬากรีฑาพัทลุง ครั้งที่หกสิบแปด
ทางนี้แล้วแปลว่าพทพีทีนะครับ ก็เป็นตัวย่อของชื่อโรงเรียนนะครับ ทั้ง ภาษาไทยภาษาอังกฤษนะครับ สวยงามมากครับ หน่วยเชียร์จากโรงเรียนพัทลุงนะครับ
ท่านกำลังชม และเชียร์ หน่วยพาเหรดจากอำเภอเขาชัยสนนะครับซึ่งมีโรงเรียนเขาชัยสนเป็นผู้นำเสนอนะครับ เอสมัชชิกแบน และคทากรนะฮะกำลังวาดลีลาลวดลายอย่างน่าดูน่าชมนะครับมีหลากหลายลีลาทีเดียวนะครับ
เดี๋ยวนี้ยุคสมัยเปลี่ยนไปครับคทากรต่างๆ ก็จะมีลูกเล่นเพิ่มมากขึ้นนะครับ ไม่ใช่ ถือไม้ยกยกขึ้นยกลงเหมือนเมื่อก่อนนะครับ
ครับต้องขอต้อนรับท่านวิสุทธิ์ธรรมเพชรนะครับนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพัทลุงนะครับประธานจัดการแข่งขันขณะนี้ท่านได้มาอยู่กับเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับขอพี่น้องครับขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านวิสุทธิ์ธรรมเพชรด้วยครับ นี่คือเจ้าภาพหลักนะครับในการจัดการแข่งขันกีฬากรีฑาจังหวัดพัทลุงครั้งที่หกสิบแปด พี่น้องท่านใดนะครับถ้ารู้สึกว่าไม่สบายนะครับเรามีฝ่ายบริการ ฝ่ายพยาบาลอยู่ใต้ถุนอัฒจันทร์ฝั่ง ทิศใต้นะครับ ไปใช้บริการได้นะครับด้วยความห่วงใยจากท่านนายกวิสุทธิ์ธรรมเพชรนะครับ และนี่คือความอลังการความงดงามความแข็งแรงความพร้อมเพรียงของหน่วยอำเภอเขาชัยสนโดยโรงเรียนเขาชัยสน
ค่ะที่ได้ชมต่อไปนะคะ เป็นการแสดงค่ะชุดดังธารารินนะคะ จากนักเรียนโรงเรียนเขาชัยสนค่ะ
พระทัยขอพระองค์ทรงพระเจริญ ข้าพระบาทอยากสรรเสริญพระบารมี ดุจพรจากฟ้าให้ไกลทุกทั่วปัตตภี ขอเป็นข้าฝ่าละอองธุลีพระบาท ทุกชาติไป สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มหาวชิราลงกรณบดินทร เทพยวรางกูล ดุจดังแสงสุริส่องสว่างตามใจ ตามรอยพระบาทราชวงศ์จักรียิ่งใหญ่ ปลอบขวัญชาวไทยใต้ร่มพระบริบาล น้ำพระทัยงดงามดังธาราริน เพื่อหนึ่งแผ่นดินด้วยความรักตามพระราชปณิธาน บ้านเมืองปลอดภัยมีความสุขที่ยั่งยืนนาน สมัครสมานสามัคคี สร้างสรรค์เพื่อประเทศไทย ข้าพระบาทขอน้อมกราบด้วยความจงรัก ด้วยใจรักมอบถวายแด่พระทรงชัย เฉลิมฉลองทรงราชกันสู่รวมใจ ถวายพระพรเทิดไทย ขอพระองค์ ทรงพระเจริญ น้ำพระทัยงดงามดังธาราริน เพื่อหนึ่งแผ่นดินด้วยความรักตามพระราชปณิธาน บ้านเมืองปลอดภัยมีความสุขที่ยั่งยืนนาน สมัครสมานสามัคคี สร้างสรรค์เพื่อประเทศไทย ข้าพระบ บขอน้อมกราบด้วยความจงรัก ด้วยใจธรรมมอบถวายแด่พระทรงชัย เฉลิมฉลององค์ทรงราชดังสูงดวงใจ ถวายพระพรเทิดไทย ขอพระองค์ ทรงพระเจริญ
ขอเสียงปรบมือเพื่อเป็นกำลังใจให้กับลูกหลานเขาชัยสนด้วยค่ะสำหรับในวันนี้นะคะในนามของอำเภอเขาชัยสนดิฉันนางสาวพิจการนวลแก้ว
และนางกฤษณาสังจรูนค่ะในนามของอำเภอเขาชัยสนขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมขบวนพาเหรดของอำเภอเขาชัยสนเพื่อเป็นการขอบคุณและให้กำลังใจให้กับเด็กๆและก็ทุกคนในการมีส่วนร่วมขบวนพาเหรดในครั้งนี้ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับอำเภอเขาชัยสนอีกครั้งหนึ่งค่ะขอบคุณค่ะ
เพลงของประกาศที่อลังการนะครับสามสิบยังแจ๋ว หกสิบแปดก็ยังดูดีอยู่ จากการบรรเลงของ อี เอส เอส Band นะครับวงโยธวาทิตของโรงเรียนเขาชัยสน นำโดยการโดยพัฒ มณีเรือแก้วนะครับ ขอบคุณพี่น้องนะครับขอบคุณพี่น้องที่นั่งชมอยู่ในสนามนะครับไม่ล้ำเข้าไปในเขตสีน้ำเงินนะครับขอบพระคุณมากนะครับ เพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกให้กับ ขบวนพาเหรดและรองคทากรที่จะโชว์ลีลานะครับขอบพระคุณเลยครับ แต่ลมตกแล้วนะครับนั่งชมนั่งเชียร์ได้อย่างสบายนะครับขอให้ท่านมีความสุขกับการชมพาเหรดครับ นี่คือความยิ่งใหญ่อลังการของอำเภอเขาชัยสนครับ ปีนี้จัดเต็มจัดหนักนะ เป็นภาพที่ เห็นกันเป็นประจำทุกๆปีนะครับอำเภอเมืองพัทลุงก็ดี พี่น้อง ในวันที่ห้าสิงหาคมของทุกปีถนนทุกสายมุ่งสู่สนามกีฬากลางจังหวัดพัทลุง เพื่อชมและเชียร์ขบวนพาเหรดจากทุกสารทิศ ในเขตจังหวัดพัทลุง ครับก็เดินทางมาถึง ห้าสิบ ปีแล้วนะครับสำหรับโรงเรียนเขาชัยสนนะครับ ครึ่งศตวรรษนะฮะ นี่คือผลงานที่น่าภูมิใจของบรรดาลูกหลานชาวเขาชัยสน นะครับ นี่คือเรื่องราวดีๆของอำเภอเขาชัยสนนะครับทะเลพระลือขจรบ่อน้ำร้อนชายกระเดื่องเมืองพระสองพี่น้องหาดทับทองสวยสะอาดงามพระธาตุนะ วัดเขียนนะ บอกกล่าวเรื่องราวของพุทธศาสนาไว้ได้อย่างชัดเจนนะครับ ก็เป็นพระธาตุทรงเดียวกับพระธาตุที่จังหวัดพระบรมธาตุที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
แก้วเลยก็ไปซื้อน้ำขอเชิญแถวสามลุกขึ้นมาเดียวขอเชิญแถวสามลุกขึ้นมาเดียวขอเชิญแถวสามลุกขึ้นมาเดียว